กับสบายดีและสวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเนาะบพรว่าอยู่ในและกะตะประเทศพ่อแม่พี่น้องเองกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเตียงทองซาเนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่ามื้อน,นี้บาเตียงก็ได้มาหาทางครอบครัวของน้องแอน้อยอพ่อแม่พ,อพ,อพี่น้งองเลยที่อลาวคำพ่อแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นไตตุนแล้วอยู่พ่อแม่พี่น้งองเลยเพราะว่า แล้วก็อยู่กับเมย์แล้วก็กับไอ้คนหนึง่งพี่น้องเลยเห็ดกระจอกกระเจ๊กไปนี่แหละอยู่ในนี่แหละเนาะบ่มีแนวบ่มีงานเห็ดเป็นลักเป็นเลงบ่มีพี่น้องเลยคือมีผู้ใหญ,ญ่จะดีฝากเงินมาให้เล่ามื่อนี้ยผมมีพี่น้องเอลยเนาะเพิ่นบอกว่าให้มาถามเล่าว่าเราขาดเรือ,อยังจําเป็นยังที่ต้องใส่เงินใส่คําแล้วก็มอบให้เล่าผมมีพี่น้องเลยเนาะบางทีงก็ เดี๋ยวสิเข้าไปถามใหม่พี่น้องเอ้ยก็ที่นี้ๆนี่ก็เรื่องคืน1ซานั้นก็ยังอยู่แต่ว่าอ่าเพื่อจําเป็นอย่างอื่นแล้วก็อ่าบ่เียงก็สิถามแล้วก่อนว่าเรามีหยังที่จําเป็นรพี่น้องเอ้ยก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องเอ้ยกุกอยู่ออโตโตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพากันเฮ็ดหยังอยู่เด้นี่สดีเอ้ยสดีล่ะอ เห็ดยังก็เชียญเนี่ยบอน่นต้นนี่ขปลูกยังจะปลูกยังนี่ฮะอือเหออะไรคยตากเด็ดบุมีคุบบุมียังใช่บ่คุบบุมีบ่ฮะจะชับกุมักเตงแน้วเลยีละกโอ้ยอ่าปลูกมันบนะฮะ อืมอืมโดยกรง้น็ญาตพืิดไท่ออืมกินพรีนกบมมีหมวกช่บ่คือเปลนแส่หัวก็ได้โอ้ยดินงามอีกีนี่อ้โตปลูกยังเน้ทางนี้อนะเอ้ย

ปลูกกล้วยหากะปลูกไปนี่บอกหากระปลูกได้ปลูกว่าผลตุบบังรุ่นหลังแค่นี้นะอ๋อมาปลูกอ่ออกินข้าวกินน้ำแล้วมันนี่ฮะกินกับมันปลาแม่น้องบูเขาให้ข้าไปในบ้านเพื่อนเอาปลาให้โอออปลาช้างจักเพื่อนได้มาแต่ชีได้เพื่อนให้ปลาชี้ตูวเจ็บหัวเขานี่แหละทุบมได้ไหมเจ็บ <S <s mmm. เป็นหวยชักว hmm. ัคซ hmm. ีนนั่นแหละเป็นเอ็นนี่แหละคิงทุบได้แต่ช่ำนี่แหละอืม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 ขมันขวชักลายเ็กด้วเียจักว่าฉีเป็นรอยลอยขวชักย้าเพียงกระโเช่าอ๋อนี่ก็เป็นรอยฮงเต็กแล้วลูกคืออน้ำพาบ้านเมนชักลายเข็มจักว่าฉีเป็นนะคือชักเข็มเดียวบ่ชักเข็มเดียวขวอยาบ้านขวดเป็นเจ็บอันนี้แล้วนะี่ห่อยังจะัก ชักเด้ยาแบบยาผูดเทานั่นล่ะยาผู้เทาเพิ่นบ่ไดบอกว่าจะตอนไปชักเออไปชักยานี่เจ้าเด้อชักยานี่เจ้าเด้อบ่ไดบอกตีเพิ่นว้าในนี้คอบดข้านไปเพิ่นว่าว่ายานี่ล่ะยาผูดเทาบ่อยชักคชณํำเจ้านายุเจ้าพนันหอนหายชีพคนบดไปเปลี่ยนชื่อไปให้เขาเอาใบนั้นให้ไปชักู่ชักแล้วบุถทึกเังววาเนะอือๆๆ เป็นทุบบุไรอินนี่นะเหยียดนะได้ทุบบุ้ไรทุบเขาคุ้งแบบนี้บุไรนะกินยาปุ้ยงกินไปกินมาจนเป็นพกอ้ยกินลายได้เนี่ยอันตรายกินแล้วกินแล้วข้อไข่ไขแล้วไปกวดเขาว่าบไม่มีไข่โบมีพยาธอย่างตีแท้มันบุค้นเนาะยาปุงกินยาปุงลายเนีนเนียนออเด่นเห็นพียเหย่แสดเนาะ ข้อไก่น่ไก่ตายบุตล่ะอันนี้คืนนี่บอกข้อไก่น่ะโดเป็ดกระเบือจักโตเพ็ดกระเบือจักโตไกบุชัดังกระบอกะเปชดชามไก่บุไก่กระเบือปอดไก่ชิดปลายบิดบุชงจักโตโดไก่ชิจมบ่ไงี้เรียงยังบนี้บุชักไม่เรียงบ่จเีเบื่อจะบุมีบอ เลี้ยงเบะบัดช่างมากัดนะบมามะมาเนี่ยเบ้เข้าเชียร์คุณมือมือละตูวมือละตัวอืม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 แบบมันกัดได้แล้วมันแบบมันโชว์แล้ะครเดียวละตายเบะบุคือนู้อนชิพี่เลี้ยงเอาไก่เอาเป็ดแล้วมาเลี้ยงอีกอืมชิไปรับน้ารับจ้างเอาได้รับน้ารับจ้างเอาโดยแต่เพิ่นขายเพิ่นขายตัวเท่าไรอยู่พี่เพิ่นขายนะกันเป็ดน้อยนะตัวละชิพพันธ์อืมกัดทับก็ชื่ออยู่เนาะชิไปรับน้ารับจ้างเอาจังได้หลาย ใบมือนึงจะได้ไปิดชิปตัวโอ้มือน,นึงนะรับน้ารับจ้างเพิ่นให้นะเพิ่นให้ม oh, ือจะชิปตัวโอ้โหหรือโคโคเอาแล้วออ๋ต่างโคต่างโคอ๋อมันก็พอจ้างแล้ะสารไปดำหน้าช่วยแล้วเอาเงินแล้วก็โคเป็ดเพื่อนมาเลี้ยงแบบนี้โคได้ชั้นบัตดบุญเมื่อใดก็จะเฮ็ดบุญถึงบปลาย ว่าในแช่บ่เดือนซีเดือนหาสิมานี่ยนะซีเดือนหายน้ำเล้งพุโดยอือขึ้นแต่มันจิตชันอืมแตมันสิมีเงินมีคำมีอะไรกันจำเป็นแล้วอืมใช่เงินเท่ายคิดว่าจะเหตุบุญน้ำทั่วเจ้าลายเด้กคนเอาเต็มที่เพราะว่าจะเอาพ่อบุญใหญ่โอปลาได้ชิปชาวลูกนี่กับพ่อขน้น เฉของบุญใหญ่นะโทษแต่มือห่อเขาทุบเบิดอยู่เป็ดไก่บางมันมีบุญใหญ่เฉพาะปีน่ะนี่แล้วมันักชิมีมันักชิมีถ้าใช่มันมีหมล่ะบุญกองเข้าเนี่ยเดือนหนึ่งเดือนสองเลยนะห่อนใบละอืมลุมันขนาดพี่น้องเอ้ยเสร็จว่าปีนี้ยังมีบุญกองเข้าแน่บุญนันปีหน้าใช่ชีบุญมีบุญ โดยถ้าเฮ็ดพ่อบุญง่ายมันจังบุตรเองบุมีเฮ็ดแล้วละมอบของบุญนะเพิ่นเลยตื่นเช้าละลงจังกระทานให้แล้วจังบวบพัดหลายเนาะจังบวบพัดหลายจีนเจ้าเจ้าจ้าหยกขันว่าให้ลายพูดปู่เฮืองปู่มีงัวชีหะตูพิ่งแล้วเอากระเฮ็ดตามมีตามได้เหรอเนาะเฮ็ดตามมีตามพกิดตามจก่งได้นโดยมีเงินชื่อของบุญนั่นก็ดีแล้วนะ ตอนนี้มันมีวยังบุนจะกีงินค่อยังมีจะกี่างวัลจีบดำหน้าหับจ้างเอาได้ชาห้าชกจบขายจะชิบหาชบวะขายเฮ็ดบุญนะพอฮะชื่อเงินมาชื่อกองบุญขายชิบหาชบนะม่ชื่อกองบุญชิบชบนั่นแหละววชีเฮ็ดบุญนั้นกองบุญกองท่าไหเจ้าพองู่บ่าราคา้ยบูชาเอาน้่วัดนีกองละชองพันสองพันบาทนะโดยอื ของบูชาเอาได้นะมาจีบูชาเอาอยากได้กองขาดคือเพื่อนมันบ่ได้แลยตัวเองหม่อมีเฮ็ดไปนี่แหละเพราะได้เชื่อบุบับลายก็ได้ไปเกิดเกิดอยู่ดอกได้เกิดอยู่ดอกเราก็บบริเหติอย่างพิษเด้ก็จะเป็นอย่างเพลินใจธรรมดาธรรมชาติโรคหากินตามบ้านตามเมืองมูลแล้วเราบริได้เป็นหลักขีเลมบริได้เห็ดยังของไผ่เราเคยนี่ดอกแบบนั้นนะ นี่แต่ป่ารับจ้างทํางานย้มคุดคุมหมูมูคุดคุมหมูมย้มใส่หน้าใส่หน้าคุดคุมหมูมูอยู่ใส่ตะกี้แต่เขานางยังน้อยเขามักผู้หมูมูได้ในบ้านรับจ้างคุดบ่คุมกระชามร้อยตะกี้แต่ขาตะกี้พ่อเนาะขาตะกี้นะตะคุดคุมหมูมแล้วก่อชื่อเฉานี่นะคุดคุมหมูมูเน่กัรับจ้างผู้อ้อยเน่เผาอ้อยตามเข้มบ้านนี่ บราได้เงินซื้อเชานี่แหละหาหาหกพันบาทตะกี้กับพ่อได้หน่อยพอได้ได้หาจนบดเมือกบดมันพ่อเลยอืมไอ้ชาก็มีแล้วบ้านก็เนาะแต่ว่ายังขาดดูหน้าอื่นพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันพอยังหึงองจกบุญกันเนาะเพื่อปีหน้าพูโดยโดยมาบังโขโขไม่เลยพี่น้องเลยเออคุยกันอีละกันไอ้ละนี่ไม่เลยอ่ะนี่ดูละ À, thì sẽ ổn phê đi, thế này, phí nông nghe. cao mắc no? À, cuội này cơ, phí nông nghe. À, pét cây kêu, tải vật vội nào? Tải vật lắm. Ồ, tải cơ bạc vật lắm. À, bùi lửa chắc tổ lưỡi? Rất tổ điệu. Rất tổ điệu? Rất. Pét lửa cây? Cây. Ha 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 Puh, senang beri boleh jut. Puh, pai dah tup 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 <coughs> Udah, man ni Puh, tup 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 เก็บเบี้ยมันเบี้ยมักเตงมักทั่วมีไหมหมักทั่วมีโอ้เออเออบี้จะเบี้ยหมูบัเบี้ยจะเบี้ยหมูอันนี้ชิคุดปลูกยังใช่นางปลูกมันโอ้มันเกลียวบ่โดยเต่านี่เจ้าก็ยังเห็ดอยู่บ่อยละยาเลยยาและบัมีไม้บัมีไม้ตัดเอาบ่ได้บ่ไรเพมาะอะไร ดินเพิ่นดินเพิ่นเพิ่นให้เนาะโดยอ่าโดยโดยเพียงเลยเจ้ามาจะใช้กุ้งกุ้งแต่ขออาอยู่ทางบ้านเพิ่อมเจ้าอยากได้ไหมว่าอันเป็ดไก่ไหนล่ะอยากได้จะเลี้ยงบ่อยากเลี้ยงจะหมักเลี้ยงบ่โดยอือจะได้เจ้าตัวคิดว่าอยากได้อีกเป็ดจัะหาตัวไก่จัะหาตัว ชิบตัวใช่ไหมวันลมันกระแพ้ันล้มันกระแพโตใช้ยอยู่ในบ้านจักบกกีบ่จักอืมอืมยนว่าจากักแล้วบอสชื่อไงบอหูจะประชื้ออยู่ใช้ตะกี้เฮือนลุงเผย,ยอืมมียู่บ่เดี๋ยวนี้ เด็กจะเก้าคันแล้วม่เราถามนะอืถามมาเจ้าเชียวบ่เป็ดสิบ่ปะโดยขันเราเอาเราก็จงไว้ก้ามีเงินก็เอาไปให้อืโอเคพี่น้องเลยถ้าบ่มีแล้วก็อ่าถ้าหาได้เพื่อนเนาะเลยก็ดีอยู่อันนี้บ่โคกมันบ่ดละโดยกระบาะเราพจะเห็ดโคกแล้วเห็ดโคกแรกเนี่ยตายหมดเลย เป็ดไก่กันเิ่ว่าว่าคันเอามาเลี้ยงเลยขังไว้มันกระโบโบถือห้ามันกระโบ,บตายอือนี่เจ้าบริขังเบ่บ่โอ้ปล่อย,อยมันไปหาเลาะกินไก่แม่น,นะจ๊กะกำลังไข่มาแล้วตายอืม,อมกระบะกระโบเราจะเลี้ยงไก่ก็จะเลี้ยงเป็ดมียังอีกนี่จะยังดี เบตงนี่บอกอยู่พัฒเลี้ยงอันง่ายนะครับโอ้เงินเงื่อนเรี่ยงง่ายโอ้เงินอยากเลี้ยงยังอ่ะอยากเลี้ยงยังอยากเลี้ยงงัวอีดีงงัวโตอ๋อโตใช้งัวงัวบ่บ่จากอีกโตละหมื่นค่ะโตละหมื่นบาทคู่โอ้โถจะใช่เลี้ยงกุ้มบ่กุ้มใช้สมมติเราไมมีในกุ้มบ่จะใช้เลี้ยงใช้ป้าอ่นนี้โบยิงใช้ชนะ เดินผูหญ้าเขียวงา่ายเขียวงามโดยโอ้แต่ว่าบ่มีงัวเลี้ยงโดยอืมเพิ่นบ่ให้บ่บ่เป็นาาานาเพิ่นบ่บ่ดินรวมดินรวมอืมอืมมีคนไปเลี้ยงอยู่บ่ในบ้านนี่แหละอืออือ,อดีแล้วสันพี่น้องเลยเอ๋อตัวละเป็นหมืน่นตั้งตามงัวน้อยนี่กัเจ็ดแปดพันพี่น้องเลยเอ่า เออเชียออกอีละเชียเบ็ดเป็นนะจังปลูกไว้เลยแล้วเรามารอบหน้าให้ได้กินตามักทั่ว,ว <c oughs> <c oughs> เด้ือฮือฮื่ฮือฮือยังไเอาเอาเอ้ยมานั่งนี่ก่อนเ,อเดี๋ยวสิาม่ธามยังไงเออนั่งก่อนบนาในจุก,ก่อนอพักก่อนโอ้ยเมื่อยหันเด่นหันนายเนาะอันน่ะน้องคนนีาจะเลด้งูเลี้ย โตเท่าไรงัวอยู่พี่งัวโตเท่าไรตัวน้อยนี่นะตัวห้าหกพันก็มีตัวละมื่นงัวน้อยนี่แกตัวละหมื่นอันตัวน้อยนี่ยห้าหกพันขันงัวบิดผู้เบิดเมยละแม่นชิบห้าพันทรานดานี่แหละบ่คืนมันนะขันตัวน้อยละตัวละหมื่นแม่นางแม่ยังนนี่ะอันน่ะทั้งเจ้าจำเป็น แบบว่ามีแนวจำเป็นไงว่าจะใช้งินใช้คำด้วยเดี๋ยวนี้มียังที่แบบเป็นหนีเป็น,ปนชีนเพิ่นเชียงชีมีบอกเป็นหนีเป็นชีนก็เป็นยูละล้านชงล้านนีน่เงินเมฮิตน้ำโพเพิ่นนี่แหละแหละว่าจิต่าให้ลูกผักมาแต่ชนย,ยางเลยเชีไปพ่นเพิ่นเธอละชงสชมเชนนี่นะไปยืมเงินขาวน้ำบ้านนี่แะชงล้านโอเคเป็นยังไงอืมให้อยากถามประมาณนี้แหละพอดี มีผู้ใหญ่พาเงินมาให้เจ้าหาพันบาทตอนนี้นะอ่ามีแต่ว่าเฮาสิเอาให้เจ้าแล้วก็เจ้าจะไปใช้หนี้ใช้ชินก็นกนได้เดีววันนี้จําเป็นเจ้าแหละอ่าอ่ 5, อาหาพระอนาสองล้านกับสี่พันเนาะเป็นเงินบาทพี่น้องเลยอ่าอีลาเจ้าอยากได้ยังเดี๋ยวไปไปเป็ไดปได้ไก่เบ่าวทำนี้ขา,ายก็อยากได้ อืมอืมๆให้มันวิดพุ่นแล้วเฮ้ยตัวนี้มันยังอันน่ะอีกามาอีกจเงอีกสิาเ็ห้บ่อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยพอดีอันน่ะใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยมีสิมอบเงินให้เพิ่นอ่าวางกอนเสียมในล่ะปก่อนปก่อนเออพี่น้องเอ้ยเอาเอ้ย หาพันบาทเด้เด้ออ่ครับไว้พี่น้องเป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีอ่ใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีอ่ยเด้อเด้อเด้ออาจารย์ชื่อเมืองหน่นก่อนอ่าเพิ่อนหน่ยชื่อลุงอ่าสุพันเนาะจากประเทศไทยเด้ออ่าลุงสุพันอ่าเอ้าวอวยพรเพื่อนเลยลุงสุพันจากประเทศไทยก็ดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อมีพ้าช่วยเหลือ เงิน5,000บาทให้อยู่ดีไม่แหงเด้อจุภาพเข้มแข็งเป็นภูมิใช้ลูกไว้ลานเด้อให้มั่นให้ยืนเด้อใช่ร่ําให้รวยให้สุให้มนได้ปีใหม่ล่ะลุงสุพก็ดีเ้อาธุอยู่ดีไม่แหงเอาเตียไอกันเอาไมให้ละนี่เอาเงินให้ละเพิ่นให้เพิ่น อาอละไปขอให้ลุงพันปณิเดินทางเด้ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งให้กว้างให้ควางให้ยู่ดีให้มันให้ยืนเด้อเป็นพรมใช้ให้ลูกให้ลานเด้อเบาเตียงก็อยู่ดีมีแห้งเด้อโดยสาธุอีละอีละคือกันเด้อสู่เด้อันี้เด้อมีแต่ว่าเอับเบงไปไสหนีน้ำเนยแล้วกันซื้อเป็ดซื้อไก่ให้ลูกเลี้ยงไยเด้อเงินใน่าจะนวนนี้แหละมันเหลือจะได พี่น้องเลยบัตรคดโอเคแหละเก็บไว้เด้อไปชนีชนสินแล้วก็เหลือหันก็ซื้อไปซื้อไก่ให้ลาเลี้ยงเน่ยลาอยากเลี้ยงกาอ่ะสมมุตินี่ดาบ้าซื้ออ่าเนื้อกินลาบซีนมาเนี้มาฝากอ่ากับขนมกับกะทิปาตีอ่าน้องละอ่าผักพรควนเด้อมันเด็ดเด้อผักพรคอนตอนแรงกินเห็ดไม้ คือเตะคือเต้นเห็นังเลยตนไแบบเล่ยแเตี้นเลยเต้ยเลเว่เข้าเนานี่ได้กับนี่คอยเห็ดไปแล้วเดี๋ยวมันคนเด็ดเลยสบายมากเลยเพแห้งอีและไประบาวครับก่อนด้หลาะเด้อครับก่อนด้วยเด้อโอ้ยสบายดีลน้องจะลถจา S 1> <S 1> <S มาทำไมไม่ระเบาเนี่โอเคโอเคน้องพี่น,อน้องๆประเตียงก็ขอตัวจบขี่ไปเพียงชค่นี้ก่อนอเพื่อพี่น้องก็ต้องขอขอบุญขอ,ขอบคุณทางลุงสุพันน้องพี่น,อน้องเนาะอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเลยอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาใหม่ปเตียงจํานวน5,000บาทที่จริงก็เหลือ4,000ปลายแหละคือ 9, เก่าแหละพี่น้องเลยเพิ่นฮักค่าธรรมเนียมเนาะอ่าเพิ่นฝากวันหนึ่งห0ื่นบาทอ่า ไปให้ทางสาเสดงพ้อหาพันให้ทางน้องไอ้น่อยหาพันมาสั่งไปน้องเลยแต่กระบอกเป็นยังดอกประเดียงเ,เง,งินประเตียงเพิ่มใส่เนาะมันบอกกี่ร้อยบาทเองพี่น้องเลยให้มันเต็มจํานวนเนาะแต่ไหนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางาลุงสุพันหลายๆขอให้เจ้าและครอบครัวจงอยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง,แงประชจากโรคภัยไขย้เจ็บทั้งปวงเจ้าให้มาสําได้ก็ขอให้ไหลกับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า ซาถูกนอนหลับก็ขอได้เงินหมืน่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนึงมากก็ขอได้แก้วม่ไโชษโทษให้ย่าหมาพานมานให้อย่าให้มาเบียดและขริเลี้ยงไรอย่าให้มาใกล้ถ้เจ้าเด้อบวัวเสริฐธุรกิจการงานยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในนาทีการงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมควรม,มุ่งมั่นปรารถนาสุขสิ่งสุขประการซาถูกเนาะ อสำหรับเมื่อนี้บระเดียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอ,อสุขกุลสุขคนที่เข้ามาติดตามมาชมคลิปจนจบแล้วก็บบทความโฆษณาพี่น้องเลยสำหรับเมื่อนี้บระเดียงขอกล่าวคำว่าสบ,บายดีพี่น้องเบิร์สกุลสุขคนด้วพี่น้องเดอ้อ